7 เหตุผลผมร่วงที่คุณอาจจะคิดไม่ถึง คนเราเนี่ยนะคะ ผมจะร่วงประมาณ 50-100 เส้นต่อวันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย แต่เมื่อไหร่ที่มันเริ่มร่วงเยอะๆ หรือว่าเป็นกระจุกออกมาเนี่ย โดยเฉพาะวัยทองเนี่ยลองสำรวจดูว่าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้หรือเปล่า ข้อที่ 1 คือทานโปรตีนไม่พอค่ะ โปรตีนเนี่ยมันจะไปช่วยบำรุงรักษาสร้างการเจริญเติบโตของเส้นผม ตามรายงานของ American Academy of Dermatology เนี่ยผู้หญิงเนี่ยควรจะได้รับโปรตีนอย่างน้อย 46 กรัมต่อวัน นักโภชนาการที่อเมริกาเนี่ยก็แนะนำว่าโปรตีนที่ทานเนี่ยไม่ควรจะทานแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวนะคะ ควรจะทานอาหารประเภทถั่วแดงถั่วเขียวถั่วพินโตต่างๆ เพียงแค่ครึ่งถ้วยต่อมื้อเนี่ยเราจะได้โปรตีนเพิ่มขึ้นถึง 11 กรัมเลยค่ะ ข้อที่ 2 คือคุณได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอค่ะ การขาดธาตุเหล็กเนี่ยนะมันเป็นปัญหาใหญ่เลย โดยเฉพาะคนที่ทานมังสวิรัติหรือคนที่ไม่ยอมทานเนื้อสัตว์นะคะ ผู้หญิงที่มีอายุระหว่าง 19-50 ปีเนี่ยควรจะได้รับธาตุเหล็กเนี่ย 18 มิลลิกรัมต่อวัน แต่คนที่อายุ 51 ปีขึ้นไปเนี่ยแค่ 8 มิลลิกรัมต่อวันก็พอแล้วนะคะ ตามรายงานของสถาบันสุขภาพแห่งชาติที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำให้อยู่ๆไปกินวิตามินเสริมธาตุเหล็กโดยที่เรายังไม่ได้รู้ตัวนะคะว่าเราเองเนี่ยขาดธาตุเหล็ก เพราะว่ามีธาตุเหล็กเยอะเกินไปก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าวิตามินเนี่ยมันเข้าร่างกายได้ไม่เท่ากับอาหาร เพราะฉะนั้นนะทุกคนควรจะทานอาหารที่มันมีธาตุเหล็กเยอะๆ อาหารพวกนี้ก็คือพวกมันเทศ ถั่วเหลือง ถั่วเลนทิล แล้วก็ผักโขมค่ะ ข้อที่ 3 คุณมีความเครียดสูง ถ้าเมื่อไหร่เรามีความรู้สึกวิตกกังวล หรือมีความเครียดที่รุนแรงนะคะ เราจะผมร่วงได้ ตั้งแต่ 6 สัปดาห์ไปจนถึง 3 เดือนเนี่ย จากการเครียดเนี่ยผมจะร่วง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 เลยนะคะ แต่ข่าวดีก็คือว่าเส้นผมพวกนี้มันจะงอกใหม่กลับมาตามปกติค่ะ เมื่อไหร่ที่เราไม่เครียด บางทีอาจจะใช้เวลาถึง 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ข้อที่ 4 คุณได้ใช้อุปกรณ์พวกทำผมด้วยความร้อนหรือเปล่าคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้เครื่องมือร้อนๆทำให้ผมเราสวยงาม หรือว่าใช้สารเคมีพวกน้ำมันยืดผมดัดผมย้อมผมอะไรพวกนี้ มันอาจจะดูดีในระยะหนึ่ง แต่ระยะยาวเนี่ยผมจะเสีย แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการหลุดร่วงของผมได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนที่มาจากพวกเครื่องเป่าเนี่ยนะคะ มันจะไปกดดันฟอลลิกทำให้ผมร่วงได้ ถ้าไม่จำเป็นก็พยายามไม่ต้องเป่าให้แห้งนะคะ อย่าใช้เครื่องมือร้อนกับผมที่เปียกนะคะ ข้อที่ 5 คุณเพิ่งคลอดลูกหรือเปล่าคะ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยนะคะ เวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยเรารู้ตัวเลยว่าเราต้องผ่านอะไรหลายอย่างนะคะ นับไม่ถ้วน แต่ที่สำคัญก็คือระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลง ในช่วงที่เราตั้งครรภ์ 9 เดือนเนี่ยผมจะไม่ร่วงเลยนะคะ แต่พอคลอดลูกปุ๊บ โอ้โห ผมที่สะสมมา 9 เดือนนะคะมันจะหลุดหมดเลยค่ะ ร่วงเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่าผมตรงนี้มันฟื้นฟูกลับมาได้เหมือนเดิมในที่สุดนะคะ ข้อที่ 6 คุณมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ไทรอยด์เนี่ยมันช่วยควบคุมการทำงานของร่างกาย เช่น รอบเดือน อัตราการเต้นของหัวใจ อุณหภูมิของร่างกาย ปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์เนี่ยนะคะ มันจะส่งผลกับสุขภาพหลายด้านมาก รวมถึงเส้นผมด้วย ถ้าเมื่อไหร่มีอาการผมร่วงผิดปกติเนี่ยให้ปรึกษาหมอตรวจต่อมไทรอยด์ก่อนได้เลยค่ะ และข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายคือ เราอาจจะเพิ่งเป็นเริ่มใช้ยาใหม่ ยาบางชนิดรวมทั้งยาพวกที่รักษาความดันเนี่ยนะคะ มันทำให้ผมร่วงได้ก็มีนะคะ วิธีตรวจก็คือลองอ่านฉลากบนยาดู ถ้าคิดว่าเป็นเพราะยาก็ลองปรึกษาหมอดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปหยุดยาเองนะคะ ตัวแทมเองเนี่ยนะคะ มีประสบการณ์ที่ว่าผมร่วงเยอะมาก ตอนแรกๆเนี่ยประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะคะ ตรงนี้บางเฉียบเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่แสกเนี่ยโอ้โห หนามากเลยนะคะ เหมือนกับฟรีเวย์4เลนเลยนะคะ ขาดความมั่นใจมากเสร็จแล้วแทมก็ดูแลตัวเองด้วยการกินอาหารแล้วก็อย่างอื่นนะคะ มีวิตามินมีอะไรต่ออะไรทั้งการออกกำลังกายด้วยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแทมทำยังไงนะคะ เขียนคำว่าอยากรู้มาครบ 30 คนนะคะ แทมจะมาแชร์ความลับตรงนี้ให้ฟังค่ะ ปกตินี่ผมดีมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้มาเต็มๆเลยค่ะทำได้จริง ๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีจากภายในนะคะ หุ่นดีหน้าเด็กได้ไม่พึ่งยาไม่พึ่งหมอจากโค้ชแทมแชมป์ชลอยค่ะ